สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีที่ดิน สวยๆทำเลดีมากๆนะครับนำเสนอ1แปลงนะครับอยู่พระยาสุเรนทร์ซอย 28 นะครับเนื้อที่ 183 ตารางวา ด้านข้างๆติดคลองด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ นี่เลยนะครับอันนี้ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับกว้างๆเลย8 เมตรนะครับ แปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านทหารกองหนุนซอยพระยาสุเรนทร์ 28 นะครับเข้าจากถนนหลักถนนพระยาสุเรนทร์เข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณ 500 เมตรนะครับถ้าออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายก็ไปเชื่อมกับถนนรามอินทรานะครับประมาณ 2 กิโลสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีบางชันก็อยู่หน้าปากซอยเลยประมาณสัก 2 กิโลนิดๆนะครับ ถ้าออกปากซอยไปเลี้ยวขวาก็จะไปเชื่อมกับถนนเลียบคลอง2ผ่านแยกลำกะโหลกนะครับแยกลำกะโหลกประมาณ 2 กิโลถนนเลียบคลอง2ประมาณสัก4 กิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้ ด้านหลังตรงนี้ด้านข้างฝั่งตรงนี้นะครับเป็นคลองนะครับเป็นคลองก็ติดถนน2ฝั่งนะฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยซอย 1/4 แล้วก็อีกซอยหนึ่งด้านหลังนู้นนะครับ 1/5 ฝั่งเนี้ยหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างประมาณ 23 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปชนกับ อีกซอยหนึ่งเนี่ยประมาณ 32 เมตรเนื้อที่ 183 ตารางวานะครับถมแล้วแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างประมาณนี้นะครับก็ ปรับปรุงหน่อยอยู่อาศัยได้นะครับท่านใดที่ชอบ ที่ดินแบบริมคลองนะครับริมคลอง หลังนี้เลยหลังนี้เลยลองมาดูนะครับเงียบสงบน่าพักอาศัยนะครับแล้วก็ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเจ้าของลงต้นไม้ไว้เยอะเลยนะครับทั้งมะม่วง ส้มโอ มะยงชิดนะครับ ลำไยก็มีนะส้มโอก็มี <laughs> ลงต้นไม้ ผลไม้ของทานเยอะเลยเยอะเลย เห็นเขาบอกว่ามะม่วงเนี่ยมีให้กินทั้งปีนะครับมีให้กินทั้งปี แล้วก็มีไผ่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูคลองกันหน่อยท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home ที่แปลว่าบ้านแล้วก็เลข4นะครับ เนี่ยเขา เจ้าของบ้านเขาก็จะอารมณ์ศิลปินนิดนึงนะ <laughs> อารมณ์ศิลปินนิดนึงเนี่ยชอบแบบ แนว ริมคลองริมตลิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะไปดูคลองกันหน่อยของกว้างอยู่นะ เนี่ยนะครับ ก็อันนี้อยู่ข้างๆกับหมู่บ้านมันธนานะครับอยู่ระหว่างเดอะรีเจนต์กับหมู่บ้านมันธนานะครับอันนี้อยู่ซอย พระยาสุเรนทร์ 28 นะครับเข้าซอยประมาณสัก500 เมตร ซอยนี้มันซอยในหมู่บ้านเนี่ยซอย 1/4 นะครับซอย 1/4 ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีทาวน์เฮาส์ นะครับสองฝั่งเลย ก็หมู่บ้านใหญ่อยู่นะหมู่บ้านนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับท่านใดที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำออฟฟิศ เล็กๆนะครับประมาณนี้ชอบแนวที่แบบอยู่ติดริมคลองธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับ183 ตารางวาอยู่ในซอยพระยาสุเรนทร์ 28 นะครับอยู่ในหมู่บ้านทหารกองหนุนนั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่สวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย